อันทรัพย์สินถิ่นฐานทั้งบ้านช่อง อีกเงินทองไร่นามหาศาล เป็นสมบัติของตัวได้ชั่วกาล จะต้องผ่านจากกันเมื่อวันตาย ส่วนความดีมีความสัตย์สมบัติแท้ ถึงตัวแก่กายดับไม่ลับหาย จะสถิตติดแน่นแทนร่างกาย ชนทั้งหลายสรรเสริญเจริญพร ครับสวัสดีผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องโลกของนิทาน วันนี้ผมจะมาเล่าถึงเรื่องของสาวกคนหนึ่งของพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้ที่มีอำนาจหยั่งรู้วาระจิตของผู้อื่น ให้ทุกท่านได้ฟังกันครับ ครับก่อนที่จะไปรับฟังนั้นอย่าลืมกดติดตามกดไลค์ช่องโลกของนิทานไว้ด้วยนะครับ และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเรามาเริ่มรับฟังกันเลยครับ ครั้งเมื่อในสมัยพุทธกาล มีหมู่บ้านแห่งหนึ่งชื่อว่ามาติกคาม ในแคว้นโกศล วันหนึ่งมีภิกษุจำนวนหกสิบรูป เรียนพระกรรมฐานจากสำนักของพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้ว ได้จาริกมายังหมู่บ้านแห่งนี้ โดยมีอุบาสิกาคนหนึ่ง ที่เป็นมารดาของผู้ใหญ่บ้าน อุปถัมภ์บำรุงให้เหล่าพระภิกษุเหล่านั้น สามารถบำเพ็ญสมณธรรมได้โดยสะดวก ครั้งนั้นภิกษุผู้เป็นหัวหน้าของภิกษุทั้งหลายนั้น ประชุมกับเพื่อนภิกษุว่า ท่านทั้งหลาย พวกเราไม่ควรประมาท ถ้าไม่เช่นนั้นแล้วเราคงได้ตกนรกกันแน่แท้ เราเรียนกรรมฐานจากสำนักของพระพุทธองค์แล้ว พระองค์ไม่ทรงโปรดคนที่โอ้อวดมีมายา คนที่เกียจคร้าน แต่ทรงโปรดคนที่มีอัธยาศัยงาม ขอให้พวกเราตั้งตนอยู่ในความไม่ประมาท พวกเราไม่ควรอยู่ร่วมกันสองรูป นอกจากเวลาที่มาบำรุงพระเถระตอนเย็น และเวลาบิณฑบาตตอนเช้าแล้ว ถ้าภิกษุรูปใดป่วยให้มาตีระฆัง เพื่อพวกเราจะได้ช่วยกันจัดหายา เมื่อภิกษุทั้งหลายรับความดังนั้นแล้ว ภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นก็ทำตามกติกาที่ตกลงกันมาอย่างสม่ำเสมอ วันหนึ่ง อุบาสิกาได้เข้ามาหาพระภิกษุ นางได้ให้คนรับใช้นำเนยใสและน้ำอ้อยมาเพื่อถวาย ครั้นมาถึงแล้วนางไม่เห็นภิกษุเลย จึงถามคนณที่แห่งนั้น และได้ทราบความว่าภิกษุทั้งหลายอยู่ในที่พัก และจะไม่ออกมาพลุกพล่าน นางจึงปรารภว่า ทำอย่างไรหนอเราจึงจะได้พบกับพระคุณเจ้าได้ ครั้งนั้นนางได้ยินว่าหากต้องการที่จะเรียกพระภิกษุเหล่านั้นแล้ว ก็จงตีระฆังเถิด ลำดับนั้นเอง อุบาสิกาคนนั้นจึงได้ตีระฆัง เพียงครู่เดียวภิกษุทั้งหลายต่างพากันเดินมาตามลำพัง ไม่มาเป็นสองรูป เมื่อนางเห็นดังนั้นแล้วก็เข้าใจว่าภิกษุในอาวาสแห่งนี้เห็นทีทะเลาะกันเป็นแน่แท้ จึงไม่เดินมาด้วยกัน เมื่อนางคิดได้ดังนั้นแล้วจึงได้ถามกับพระเถระ ลำดับนั้นพระเถระก็ได้ตอบว่า ภิกษุทั้งหลายได้ทำกติกากันไว้อย่างนี้ ตามที่ได้กล่าวแล้วในข้างต้น ลำดับนั้นอุบาสิกาได้ถามว่า ข้าแต่พระคุณเจ้าก็ธรรมอะไรเล่าอันพระคุณเจ้าปฏิบัติอยู่ พระเถระได้ตอบว่า ดูก่อนอุบาสิกา พวกอาตมารักษาอยู่ ซึ่งธรรมสามสิบสองประการ เป็นต้นว่าผม ขน เล็บ ฟัน และหนัง ว่าเป็นของไม่สะดวก และพิจารณาความเสื่อมไปของสังขาร อุบาสิกาได้ถามต่อว่า ข้าแต่พระคุณเจ้า การพิจารณาเช่นนั้นสมควรแก่ภิกษุเท่านั้นหรือ ไม่สมควรแก่ข้าพระองค์บ้างหรือ ลำดับนั้นพระเถระได้ตอบว่า ดูก่อนอุบาสิกา อันธรรมนี้อันพระผู้มีพระภาคเจ้าไม่ได้ทรงห้ามผู้ใด อันใครๆก็สามารถรักษาธรรมนี้ได้ อุบาสิกาจึงได้กล่าวว่า ข้าแต่พระคุณเจ้า ถ้าเช่นนั้นแล้ว ขอพระคุณเจ้าจงบอกธรรมนั้นแก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด หลังจากนั้นพระเถระก็สอนอาการสามสิบสองอย่างแก่อุบาสิกานั้น เมื่ออุบาสิการักษาธรรมนั้นอยู่ไม่นานนัก ก็ได้บรรลุเป็นพระอนาคามี ก่อนภิกษุทั้งหลายเหล่านั้น หลังจากเสวยสุขจากมรรคผลแล้ว อุบาสิกานั้นก็ได้ตรวจดูด้วยจักษุทิพย์ แล้วรำพึงออกมาว่า เมื่อไหร่หนอพระคุณเจ้าทั้งหลายจะบรรลุธรรมนี้ พระคุณเจ้าทั้งหมดนี้ยังเป็นปุถุชนอยู่ มีความโลภ มีความโกรธ มีความหลงอยู่ ท่านจะมีบุญได้บรรลุธรรมหรือไม่หนอ และเมื่อตรวจดูให้ยิ่งขึ้นไปอีก อุบาสิกาก็รู้ว่า ภิกษุทั้งหมดนี้จะได้บรรลุธรรม จึงรำพึงต่อไปว่า ก็อะไรเป็นอุปสรรคอยู่เล่า ท่านทั้งหลายจึงมิอาจบรรลุผลในวันนี้ แล้วอุบาสิกานั้นก็ได้ตรวจดูด้วยการหยั่งรู้วาระแห่งจิตต่อไปอีก และได้เห็นว่าภิกษุทั้งหลายเหล่านี้ยังขาดอาหารอันสมควรแก่การทำความเพียร และในวันต่อมา อุบาสิกาก็สั่งให้คนได้จัดเตรียมอาหารอันปราณีต ไว้สำหรับถวายพระภิกษุเหล่านั้น เมื่อภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นได้รับอาหารอันสมควรแล้ว ร่างกายก็เจริญสมบูรณ์ อยู่ในสภาวะที่พร้อมสำหรับการรักษาธรรม จิตก็ดิ่งลงสู่อารมณ์เดียว เจริญวิปัสสนาแล้ว ไม่นานนักก็ได้บรรลุอรหันตผลเป็นพระอรหันต์ ภิกษุทั้งหลายระลึกคุณูปการะของอุบาสิกานั้นเป็นอันมาก ครั้งเมื่อออกพรรษาแล้ว ภิกษุได้ลาอุบาสิกานั้น แล้วไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าที่เชตวันมหาวิหาร เมื่อไปถึงแล้วได้เข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสถึงเรื่องต่างๆ ตามที่ภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นได้เผชิญมา ครั้งนั้นภิกษุเหล่านั้นได้กราบทูลถึงอุปการะของอุบาสิกาว่าเป็นผู้ที่ถวายอาหารอันปราณีต และสามารถรู้วาระจิตของพวกตนว่าต้องการอะไร และไม่ต้องการอะไรดังนี้ ในลำดับนั้นภิกษุรูปหนึ่งที่อยู่ในณที่แห่งนั้น ได้ฟังความบอกเล่านั้นแล้ว มีความประสงค์จะไปอยู่ณที่หมู่บ้านแห่งนั้น จึงเรียนพระกรรมฐานจากพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วทูลลาไป เมื่อไปถึงวิหารในป่านั้นแล้ว ก็คิดว่า อันเขานั้นได้เล่าลือกันว่าอุบาสิกาผู้หนึ่ง รู้วาระจิตของผู้อื่นแล้ว ตอนนี้เราเดินทางมาเหน็ดเหนื่อย อุบาสิกาผู้นั้นจะให้คนมาปัดกวาดวิหารให้เราได้หรือไม่หนอ ส่วนอุบาสิกานั้นนั่งอยู่ในบ้าน ทราบความนั้นแล้วก็ส่งคนไปปัดกวาดวิหาร ต่อจากนั้นภิกษุผู้นั้นก็คิดอยากดื่มน้ำหวาน และในวันรุ่งขึ้นก็อยากฉันข้าวต้ม และแกงอย่างใดอย่างหนึ่ง อุบาสิกาก็จัดอาหารนั้นมาถวายทุกอย่าง เมื่อภิกษุนั้นคิดว่าอยากจะพบอุบาสิกา ไม่นานนัก อุบาสิกานั้นก็มาหาตามวาระจิตของภิกษุนั้น ในลำดับนั้นเมื่อภิกษุฉันอาหารเสร็จแล้ว ภิกษุนั้นได้ถามว่า ดูก่อนอุบาสิกา มาติกมารดานี้เป็นชื่อของท่านหรือ อุบาสิกานั้นได้ตอบว่า ข้าแต่พระคุณเจ้า อันชื่อนั้นเป็นชื่อของข้าพเจ้า ภิกษุนั้นได้ถามต่ออีกว่า ดูก่อนอุบาสิกา ท่านเป็นผู้ทราบวาระจิตของผู้อื่นหรือ อุบาสิกานั้นได้ตอบว่า ข้าแต่พระคุณเจ้า อันเหตุไฉนหนอแลท่านจึงได้ถามเช่นนั้น ลำดับนั้นภิกษุนั้นได้ถามต่อว่า ดูก่อนอุบาสิกา ก็เหตุที่ท่านนั้นทำทุกอย่างตามที่อาตมาคิด อุบาสิกานั้นได้ตอบเลี่ยงไปว่า ข้าแต่พระคุณเจ้า ก็ภิกษุที่รู้วาระจิตคนอื่นก็มีอยู่มาก ภิกษุนั้นได้ถามต่ออีกว่า ดูก่อนอุบาสิกา อาตมาไม่ได้ถามถึงภิกษุเหล่าอื่น แต่อาตมาถามถึงท่าน ลำดับนั้นอุบาสิกานั้นได้พูดไปว่า ข้าแต่พระคุณเจ้า ธรรมดาคนที่สามารถรู้วาระจิตของคนอื่นได้ ย่อมทำอย่างนั้น ในกาลลำดับมาเมื่อการสนทนานั้นได้จบลง ภิกษุนั้นเกิดความคิดว่า เราได้ทำกรรมหนักเสียแล้ว ธรรมดาปุถุชนย่อมคิดสิ่งที่ดีบ้าง ไม่ดีบ้าง ชั่วบ้าง ถ้าเราคิดสิ่งที่ไม่สมควร อุบาสิกาจะพึงตำหนิเรา ทำให้เราละอาย อย่ากระนั้นเลย เราควรหนีไปจากที่นี่ เมื่อคิดได้ดังนี้แล้ว จึงได้เข้าไปลาอุบาสิกานั้น แล้วเดินทางกลับไปยังสำนักของพระศาสดา เมื่อไปถึงสำนักของพระศาสดาแล้ว พระศาสดาได้ตรัสถามว่า ดูก่อนภิกษุ เหตุไฉนจึงได้รีบกลับมา ภิกษุนั้นได้ทูลว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า ก็อุบาสิกานั้นเป็นผู้รู้วาระจิตทุกอย่าง ก็ธรรมดาปุถุชนย่อมคิดดีบ้าง ไม่ดีบ้าง พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสว่า ดูก่อนภิกษุ ก็เธอนั้นสมควรอยู่ที่นั่นแล ลำดับนั้นภิกษุนั้นได้ทูลกับพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า ข้าพระองค์นั้นมิอาจอยู่ที่นั้นได้เป็นแน่แท้ พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสสอนว่า การรักษาจิตของเธอที่ข่มได้ยาก จงข่มจิตไว้ให้ได้ อย่าให้คิดถึงอะไรอื่น ให้ดิ่งในอารมณ์อันสมควรแก่สมณะ จิตนี้ข่มได้ยาก เกิดดับเร็ว มักตกไปในอารมณ์อันน่าใคร่ การฝึกจิตนั้นเป็นการดี เพราะจิตที่ฝึกดีแล้วย่อมนำสุขมาให้ เมื่อภิกษุนั้นรับคำแนะนำของพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้ว ก็เดินทางกลับไปยังมาติกะคาม อุบาสิกานั้นได้รู้พฤติการทั้งปวงแล้ว จึงได้จัดหาอาหารอันปราณีตมาถวาย เมื่อเวลาผ่านไปได้สองสามวัน ภิกษุนั้นได้บรรลุอรหันตผลเป็นพระอรหันต์แล้ว ได้รำลึกถึงอุปการะคุณของอุบาสิกา และระลึกชาติได้ย้อนหลังถึง เก้าสิบเก้า ชาติ ได้เห็นว่าอุบาสิกานั้นเคยเป็นภรรยาของท่านมา เก้าสิบเก้า ชาติ แต่นางมีใจให้ชายอื่นจึงได้ฆ่าท่านเสียถึง เก้าสิบเก้า ชาติมาแล้ว เมื่อรู้อย่างนั้นแล้วท่านก็ปลงธรรมสังเวชว่า น่าเวทนาจริงหนอ อุบาสิกาผู้นี้ทำกรรมหนักมาแล้วเหลือหลาย ตัดภาพมาที่ฝ่ายอุบาสิกาผู้นั่งอยู่ในบ้านนั้น รู้เห็นเหตุการณ์ทั้งปวงแล้ว นางจึงพิจารณาชาติที่หนึ่งร้อย และได้เห็นว่าในชาตินั้น ตนได้สละชีวิต คือความตาย แทนภิกษุนั้น จึงได้ส่งกระแสจิตไปยังภิกษุนั้น แล้วเตือนว่าขอท่านได้โปรดพิจารณาต่อไปถึงชาติที่หนึ่งร้อยด้วยเถิด เมื่อภิกษุได้ยินเสียงอุบาสิกาด้วยหูทิพย์แล้ว จึงระลึกชาติไปที่ชาติที่หนึ่งร้อย และได้เห็นความเสียสละของอุบาสิกาแล้วก็มีจิตเบิกบาน และได้เข้าสู่ปรินิพพานณที่นั้นนั่นเอง ครับก็จบลงแล้วครับสำหรับเรื่องอุบาสิกาผู้รู้วาระจิต หวังว่าเรื่องนี้คงจะมีประโยชน์กับท่านผู้ฟัง และเป็นประโยชน์ต่อท่านที่กำลังรักษาจิตของตนเองอยู่นะครับ ดังคำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้าที่ตรัสไว้ว่า การรักษาจิตของเธอที่ข่มได้ยากนั้น จงข่มจิตไว้ให้ได้ อย่าได้คิดถึงอะไรอื่น ให้ดิ่งลงในอารมณ์อันสมควรแก่สมณะ จิตนี้ข่มได้ยากเกิดดับเร็ว มักตกไปในอารมณ์อันน่าใคร่ การฝึกจิตนั้นเป็นการดี เพราะผู้ที่ฝึกจิตดีแล้วย่อมนำสุขมาให้ ครับท้ายที่สุดนี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอให้ทุกท่านเป็นผู้หมั่นฝึกจิตรักษาตน ตั้งตนอยู่ในความไม่ประมาทในกาลทั้งปวงครับ